ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมฮาโดลักเกอร์แล้วก็KuroiMato Ch นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Garry's Mod กันแบบกวนๆเลย มาคุโรอิ
ได้ครับ
คุณขับเลยผมจะนั่งชม ผมจะนั่งดูดดูดดูดเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าพึ่งนะ โอเคครับผมนั่งดูดลมแล้ว มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยว่ะคุโรอิ แล้วคุโรอิคุณได้ติด
เอ่อ
คุณได้ติดเก้าอี้ไว้ป่ะคะเนี่ย ติดเก้าอี้ไว้แบบ
ติดติด
ผมขอสร้างเก้าอี้เพิ่มนะ
โอเคได้ได้แล้ว
ผมชอบนั่งริมหน้าต่าง
อ่า
ตากลมแล้วลมมันลมมันเย็นไม่เบา อุ้ยอุ้ยเฮียรถเอ้ยไม่ใช่รถ
อ่า
เออโอ้ยเฮียยัดไม่เข้าไอ้สัส
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเป็นเฮียอะไร ไม่เอาแล้วฮะ เก้าอี้นี้ ผมว่าผมเอาเก้าอี้นี้ดีกว่า เก้าอี้นี้มันดูดีกว่าหน่อย
อ่า
ไม่ได้ดูดีอะไรหรอกครับวาง มันวางง่ายฮะ ผมชอบนั่งตากลมอยู่ริมตลิ่ง โอเค แบบนี้เลยนั่งตากลมริมๆเลยนะ โอเค แล้วก็ติด ติดตัวเชื่อมฮะ โอเค พร้อมแล้วฮะ นี่ครับ วันนี้เราก็จะมานั่งตากลมผัดกันขับนะฮะ โอเคครับ คุณมาโตะไปได้เลยฮะ
โอเคนะครับพร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะมาโตะ โอเคไปเลย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง สตาร์ทรถแล้ว
มาแล้ว
โอ้ย ล้อหลุดเลย โอ้ย อะไรวะเนี่ย คุณทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออ อะไรกันเนี่ย คุณควบคุมรถไม่เป็นเหรอ แย่จริงๆเลยนะเนี่ย ผมอุตส่าห์นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเลยเนี่ย
รถรถรถมันแรงจริงครับรถมันแรง
ผมจะ อุ้ย
โอ้โห รถบักเลย
ผมมีวิธีทำยานพาหนะใหม่ด้วย เป็นแบบที่แปลกมากๆ อู้ ทำไมกูโดนที่อะไรก็ตายไปหมดเลยวะ กูแตะไอพอร์ตนี่ก็ตาย โอเค วางเบาๆนิ่มๆตรงนี้เลย แล้วก็ติด ติด ติดไอ้บนนะฮะ อันดับแรกให้ติดหัวเบาๆนี่หัวเบาๆหัวเบาๆหัวเบาๆตุ้ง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  อืมโอเคเรียบร้อยครับ ต่อมาจะติด ไอ้ผล เดี๋ยวทำให้มันลอยก่อน ปลดปล่อยความเป็นธรรมให้มันก่อนฮะ
คุณคุณ
ไอ้ผล
คุณมาดูรถผมหน่อยดิ
ว่าไงครับ
มาดูรถผมดิ
แป๊บนะฮะผมกำลังจะติด สุดยอดสุดยอดสปินไร้ราวฮะ
อ่า
สุดสุดยอดควันสปินกลางอากาศ นี่ ผมจะทำเป็นยูสปินมาเฮด ผมอาจจะ นี่คุณมาโตเห็นผมไหมเฮ้ยผมเห็นรถมิสเตอร์บีนด้วยแหละ ไม่เวียนหัวว่ะ
ใช่ครับ
มาโตเห็นมาโตเห็นผมไหมฮะ
เฮ้ยนี่มันอะไรวะ
เห็นผมป่ะฮะลอยๆอยู่เนี่ย เอ้ยอย่าจับผมดิ อู้เย็ดเป็ดไม่ต้องนะผม
<laughs>
ผมมีที่สปินของผมเองปล่อยผมปล่อยผม อู้ยเคี้ยดิดขึ้นฟ้าอู้ยเวียนหัวเลย เวียนหัวชิบหาย อย่าแกล้งกันสิ กูอยู่ไหนวะเนี่ยอย่าแกล้งเออ you spin my head right round <laughs> right round
เฮ้ย
เป็นการปัดสปินก็สุดยอด แล้วกดแซดลบปุ๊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 บปิ้ว
โอ้โห โหรถรถผมนี่แบบ
ฉลามไม่ใช่ครับ
สุดยอดครับ รถผมนี่ เห็นแล้วจะต้องอึ้ง
ได้แต่อวดนะฮะ คุณ <coughs> ไม่เก่งจริงหรอก คุณต้องเจอผมในเตอร์เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมผมต้องปากดีไว้ก่อนนะปากดีไว้ก่อนฝีมือไว้ก่อน ปากดีไว้ก่อนฝีมือทีหลังฮะ
อ่า
ปากดีไว้ก่อนก็ได้โดนมาโตะเตะปากแตกนะฮะ โอ้โหทำไมมันลำบากอย่างวะไอ้เหี้ยชีวิตกูเนี่ย แค่การกด spacebar เอ้ย มีช่างเถอะ เดี๋ยวคุณรู้จักกดเชื่อม ใส่โค้งโค้งปัง ปลดปล่อยความเป็นธรรมก่อน โอเค ผมจะติดไอพ่นหัวฉีดสองร้อยห้าสิบแรงม้าล้านล้านล้านโวลต์
อย่างโหดอะ
เดี๋ยวสนุกแน่งานเนี้ยคุโรอิ เดี๋ยวคุณจะได้รู้เลยว่ารถใครจะแรงกว่ากัน
นี่มาแข่งรถผมเปล่ารถแข่งรถผมเปล่ารถผมแรงนะ รับประกัน
โอ้คุณอยากแข่งคุณก็บอกผมมารอการแข่งกับคุณมานานแค่ไหนคุณรู้หรือเปล่าเถอะ
โอ้มาเลย
เดี๋ยวคุณได้รู้จักครับ
มาเลย
เดี๋ยวคุณได้รู้จักมาโตะ อย่าเก่งเยอะคอยดูเถอะเดี๋ยวคุณรู้จักผมแน่ ทวินเทอร์โบหัวฉีดสองร้อยล้านแรงม้าเนี่ยรถกูจะหงายหลังแล้วนะไอ้เหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวคุณรู้จักเดี๋ยวคุณรู้จักเดี๋ยวคุณรู้จัก เนี่ยในธงในท่ออย่าให้เหลือ กูว่าติดติดอย่างขนาดนี้นะกูว่าเซิร์ฟเวอร์แม่ง lag แน่ เซิร์ฟที่มาโตเปิดนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห ผมกดแค่แป๊บเดียวเลยนะแม่งพุ่งขนาดนี้ครับผมว่าแม่งถ้าผมขับจริงๆผมตายห่าแน่นอน ไหนมาโตพวกอวดเก่งอะอย่ามาอวดเยอะไหนอยู่ไหนวะอยากเห็นหน้าวะ เย็ดอุ้ยโอเคครับกูหมดอนาคตแล้วรถกูคว่ำ
มาเลยครับ <laughs>
<laughs> กูเพิ่งจะขับลงมาเมื่อกี้ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ใครมันหยิบถังน้ำมันมาวะ อู้เป็นไงเป็นไงแรงวะล่ะแรงวะล่ะนี่นี่นี่แค่เบิร์นเครื่องนั่นน่ะ
นี่ดูรถผมก่อน ดูรถผมก่อนดูรถผมก่อน
ดูรถผมก่อน ดู ดูตูดรถผม
<laughs> เฮ้ยอะไรวะ
บุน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 
<laughs>
ให้รู้จักนะให้รู้จักให้รู้จัก บุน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 
อื
อะไรวะ
ม <laughs> นี่แล้วผมมีนาฬิกาด้วยนะ
รถกูแม่งโคตร เลี้ยวโคตรยากฮะ แต่แม่งแรงมากอะ ปู ปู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 
อ่า
ดิฟมันนี่ดิฟได้ด้วยอุ้ยเฮียดิฟทีคว่ำเลย อุ้ยเฮียดิฟทีคว่ำเลยวะ นั้นนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอยู่นะเอ้ยเห็นไหมครับมันพลิกตัวได้รถผมอะ
เดี๋ยวคุณเจอรถผมแล้วเดี๋ยวคุณจะร้องเจอรถผมแล้วเดี๋ยวคุณจะร้อง
โอ้ยโอ้ยจะคว่ำไหมเฮีย โอ้คุณคุณนะอย่าร้องเถอะโอ้โห เก่งแต่ปากผมยัง option เพิ่มได้มากกว่านี้แล้วดูดิถังน้ำมันแม่งดุกดิกไปมาเนี่ย <laughs> แล้วคุณเป็นไรอ่ะแม่งแกว่งไปแกว่งมา
เฮ้ย
อ๋อ ชอบติดชอบติดร้อยห้า twin turbo ก็ไม่บอกโอ้โหมาผมติด ผมติดมั่งก็ได้คุณอยากไฟก็บอกเถอะมาโถ
มาเลยมาเลย
คุณอยากไฟก็บอก
โอ้โหข้างหลังข้างหลังรถนี่อืม เยอะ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 มากเยอะมากอืม
โอ้ธรรม ธรรมดาที่ไหนล่ะผมจะเอาให้เซิร์ฟคุณ
นู่น
คุณแหลกเลยเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยไอ้เฮีย thruster เยอะเกินไป โอ้ยล้อผมหายเลยมาโตะ ใจร้ายแกล้งเขาได้ลงคอ
เดี๋ยว นี่คุณต้องดูรถ
ผมติด thruster เยอะเกินสองร้อย
คุณคุณต้องดูรถผมก่อนนี่
ผมติดทัส
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
มาโตผมผมติด thruster ผมติด thruster เกินสองร้อยตัวแล้วน่ะ เอ้ยจะจะจะสองร้อยตัวแล้วเมื่อกี้ผมติดเกินสองร้อยตัวแล้วน่ะผมผมเลยต้องติดอย่างประหยัด
นี่ดูรถผมก่อนมีมีเข็มวัดไม้ด้วยนะมีเข็มวัดไม้ด้วย รถรถติดกันด้วยรถติดกัน เดี๋ยวโชว์ความแรงก่อน
เสร็จแล้วครับคุณมาโตะรถผม
นี่
มาโตะ ผมโชว์ความมาโตะมาโตะครับมาโตะครับดู
ครับ
ผมจะโชว์ผมโชว์ความแรงมั่งดูปั่นแล้วน่ะปั่นแล้วหันไปข้างหลังจะมองหน้าผมอ่ะพ่อ ดูนะฮะดูนะครับ ผมอยากจะโชว์ความแรงมานานแล้วน่ะปุ้ง
โอ้โห
โอ้โหเฮียกูกดแป๊บเดียวแม่งไปนู่นเลย ให้มันรู้ซะบ้าง ผู้ที่ติดติดเทอร์โบเกือบสองร้อยตัวน่ะมันเป็นยังไง คุณต้องรู้จักผมอีกเยอะมาโตะผมมาเป็นพวกนัก option รถระดับต้นๆของประเทศชาติไทยเลย อืมหลงตัวเองชิบหาย ดูครับดู โอ้โหแล้วดูรถกูแม่งอย่างแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเท่มันเท่ไหมรถผมอะ รถผมมันเท่ป่าวะ
ลุกไปแล้ว
ปืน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  ไอ้เหี้ยแม่งบินขึ้นฟ้าว่ะ แม่งบินขึ้นฟ้าว่ะจรวดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งบินเป็นจรวดเลยไอ้สัตว์ นะคุณมาโตะนะ
ใช่ครับ
แม่งบินขึ้นฟ้าเป็นจรวดแล้วแต่ผมตายแน่นอนเออ แม่งบินเป็นจรวดเลย เออมาโตะผมคือผมลืมบอกคุณไปไอ้ noclip อะกดกดตัว V นะฮะมันจะ noclip กดตัว V มันจะ noclip แต่คุณต้องออกจากรถก่อนดิอย่าไปนั่งในรถ
อ๋อ ครับ
มันจะเป็นการบินบินทะลุสิ่งของ แบบเนี้ยฮะแบบเนี้ยฮะมาโตะปุ๊บอ๋อคุณทำเป็นละ
อ๋อทำเป็นแล้วทำเป็นแล้ว
เป็นไงมาโตะ คุณจะเทียบไหมว่าใครแรงกว่า
เดี๋ยวก่อน
กูบินขึ้นฟ้าเป็นจรวดเลยเมื่อกี้นะเมื่อกี้บินขึ้นฟ้าเป็นจรวดเลย
อันอันนี้อันนี้ยังไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้ผลอันนี้ยังไม่รู้ผลครับ
มาโตะ เนี่ยแล้วผมติดล้อด้วยนะมาโตะนะติดล้อทำให้มันแบบไอ้นี่เว้ยเนตัสก็ได้กระจายไปทั่วๆมาโตะมาโตะ รอบนี้ผมจะไม่ขี่แต่ผมจะลองมาดูดูว่ามันจะเป็นยังไง ตืดปุ้ง พุ่งขึ้นฟ้าดิ แม่งไม่พุ่งวะเฮีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่งพุ่งตรงไปนู่นเลย อุ้ยแม่งเริ่มขึ้นฟ้าแล้วครับมาโตะแม่งขึ้นแล้วแม่งจะขึ้นแล้วแม่งขึ้นแล้วมาโตะ ขึ้นฟ้าไปแล้ว
อ่า
ดูตรงนู้นดูตรงนู้นมาโตะมาโตะดู
เฮ้ยแม่งบินได้ว่ะ
รถกูแม่งไอ้เหี้ยเฟี้ยวว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
ปุ้งกระแทกลงพื้นเฮ้ยยังไม่ยังไม่คว่ำด้วยครับคุณยังไม่คว่ำ
โอ้โห โหดมากครับ
ทวินเทอร์โบอ่ะคุณรู้จักหรือเปล่า
อ้าว
ปุ้งอุ้ยไอ้เหี้ย คุณมาโตะผมคิดว่าพวกเราจะลบลบทุกอย่างแล้วลองมาสร้างสิ่งที่แบบเร็วที่สุดเลยเราลองมาสร้างเนตัสที่มันอยู่บนล้อแล้วมันปั่นไปปั่นมานะเผื่อมันจะแบบเฟี้ยวเงาะกระเทาะบินได้อะลบให้หมดเลยน่ะ
เออครับ
เย้ เอ้ยเฮียปืนยิงไอสัตว์ไปไกลๆทั้งตีนเลยเอ้ย มาโตลบลบของคุณก่อนลบลบออกไปเลยเนี่ย อุ้ยแตกกระจายเป็นชิ้นส่วน โอเคครับเราจะใช้อะไรเป็นวัตวัตถุดิบหลักฮะ ใช้อะไรเป็นวัตถุดิบหลักอะไอสัตว์มันจะมุดมุดไปไหนนักหนา
เออ เก้าอี้ไหมครับเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
เอาได้ฮะไม่ไม่เคยมีปัญหาแล้วมาโตต้องการผมไม่มีปัญหาหรอก
อ่า
อืมเก้าเก้าอี้ในตำนาน
คุณคุณมานี่ดิคุณคุณมองผมมาดิมองนี่มองนี่
กดล็อก
นี่อวด iPhone ห้าเว้ย
มอง
iPhone ห้า เออ
ไม่ใช่ iPhone ห้าเว้ย Watch Dog ชัดๆผมรู้
<laughs>
ผมว่าผมจะติด ไอพ่นนะ เฮ้ยมาโตะหรือจะสร้างเครื่องบินดีฮะเครื่องบินทำจากสิ่งของอะ
เออก็ดีนะครับ
วัตถุดิบของผมคืออ่างอ่างน้ำอะ
อ้าว
อะไรคือปีกอะไรคือปีกอะไรคือปีกไอ้นี่แหละปีก
ปีก
<laughs> โอ้
โอ้โห
อ๋อผมรู้แล้วอะไรคือปีกประตูบ้านนี่แหละ
เออประตูบ้านประตูบ้าน
อย่าดูถูกนะฮะประตูบ้านก็เป็นปีกให้คุณได้
อ่า
หากคุณนิยม หากคุณนิยมใช้มันนี่เป็นไง
นี่
ธรรมดาธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหนที่บ้านกันเนี่ยแหละ เป็นที่อะไรว่าเล่นเองตบมุกเอง มาโตะเขาเป็นอะไรฮะนะเหมือนมันจะแกล้งกูเลย นั่น นั่นไง
Iniquity's snares are cunning, but by the light of lights mine.
กวน ตีนสแม็กเฮียอะไรล่ะมึงมัน